สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ คูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ครับ มีใบมีดด้านหน้าและก็มีโรตารี่ด้านหลังครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทครับ สามแสนสี่หมื่น บาท ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกครับ มีค่าแนะนำ ห้าพัน บาทครับ ด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับนะ สะดือก็มีรอยปั่นนิดหน่อยครับ ท่านใดสนใจก็โทรไปคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด ที่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ สตาร์ทแล้วขับดูครับ ติดง่ายครับ หลังไวครับ หน้าครับ หน้าก็ไวเช่นเดียวกันครับไปเลย สามแสนสี่หมื่นบาทนะครับนะคันนี้ครับ ท่านใดก็สนใจก็โทรมาคุยได้ครับไม่ซื้อไม่ขายว่าอะไรกินข้าวกันก่อนแล้วกลับบ้านนะครับ เดินหน้ามารอบนะครับ โอเคพอที่นี่แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ